กด อ่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันนะคะเพื่อนๆวันนี้ อ่ามาแต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะทำงานอยู่บ้านด้วยแป้งพับดีเช่นะคะ อ่าพี่เกียวแต่งหน้าด้วยแป้งพับดีเช่ ดีเช่ดีจริงค่ะเพื่อนๆ ป้องกันแสงแดดพร้อมบำรุงนะคะควบคุมความมัน แล้วก็ติดทนนานจ้า ติดทนนานตลอดทั้งวันนะจ๊ะ ไปกดจิ้มสั่งในตะกร้าเหลืองกันได้เลยนะคะพี่เกียวใช้มาเท่ากับแก้มบุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะเจ็ดปีแล้วนะ สำหรับแป้งพับดีเช่พี่เกียวใช้เบอร์สองค่ะเพื่อนๆ สวยง่ายๆแบบสไตล์ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าพี่เกียวนั่งไลฟ์สดขายของออนไลน์ที่บ้านแล้วก็ขายประกันวินาศภัยผ่านออนไลน์นะคะ ทำงานอยู่ที่บ้านจ้า ไปกดจิ้มสั่งที่ตะกร้าเหลืองกันได้เลยนะคะ ก็จะ ต้องสวยตลอดอะค่ะต้องสวยตลอดนะคะเพราะว่าขึ้นไลฟ์สดเนาะทำคลิปบ้างขึ้นไลฟ์สดบ้าง ต้องสวยอยู่ตลอดเวลา <laughs> พร้อม พร้อมแบบว่าที่จะออกเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้อะค่ะนะคะ บางครั้งเราไม่ได้อยู่ นั่งไลฟ์สดอยู่กับที่นะ บางครั้งเราก็แบบว่าต้องไป นอกสถานที่เพราะว่าไม่ได้ทำแค่ไลฟ์สด ทำประกันด้วยนะคะประกันรถยนต์ ประกันภาคสมัครใจนะคะเขาเรียกประกันวินาศภัยหรือว่าประกันภาคสมัครใจ เพื่อนๆก็ไปกดจิ้มสั่งในตะกร้าเหลืองกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับแป้งพับดีเช่ ดีจริงค่ะแป้งพับดีเช่ แป้งพับดีเช่ดีจริงใช้ดีบอกต่อนะจ๊ะ ไปกดจิ้มสั่งกันได้เลยจ้า แต่งหน้าง่ายๆแค่นี้ แป้งพับดีเช่ ไปกดจิ้มสั่งกันนะจ๊ะ ดีจริงใช้ดีบอกต่อจ้า กดได้เลยนะสั่งได้เลยจ้า ที่ตะกร้าเหลืองนะจ๊ะ พิกัดที่ตะกร้าเหลืองจ้า